สนับสนุนโดย
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับถามนิดนึงนะครับว่าในที่สุดแล้วสามีภรรยาพอช่วยกันทำงานแล้วเนี่ยความสำเร็จเนี่ยมันย่อมดีกว่าการทำงานคนเดียวแน่นอนนะฮะผลลัพธ์ทั้งยอดธุรกิจและทีมงานเติบโตดีไหมฮะ
โอ้อันนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเราทำด้วยกันไปด้วยกันเนี่ย
ครับ
ยอดธุรกิจเนี่ยพุ่งเลยอาจารย์
ฮะ
เห็นหลาย หลายอย่างที่ทำในเรื่องครอบครัวนะอาจารย์
ครับ
มันจะถ้าไม่พร้อมด้วยกันในการวิธีทำเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับอาจารย์
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นด้วยกันไม่ไปในทิศทางเดียวกันพูดคนละภาษาว่างั้นเถอะ
มัน ครับ พูดเรา แน่นอนนะอาจารย์พูดคนละภาษาเนี่ยคงไปกันไม่ได้เหมือนกับผมเริ่มทำใหม่ๆนั่นแหละ
ครับ
พอเราเริ่มเข้าใจแล้วพอเราทำเนี่ยพอเราวางแผนแล้วเนี่ย มันไปโลดโลดเลยยอดธุรกิจจาก ก็บอกว่า 45,000 ในทำไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยมันปาไปเป็นล้าน
อืมครับ
นะครับ
เขาบอกว่าพอเรามาทำกิฟฟารีนหลายครอบครัวเขาเล่าให้ฟังนะสามีภรรยาเนี่ยไม่มีเวลาที่จะทะเลาะกัน
ครับ
<laughs> เขาบอกว่ามันไม่มีเวลามานั่งทะเลาะกันเพราะว่าเจอหน้ากันก็คุยกันเรื่องงาน
เยี่ยมอย่างเดียวอาจารย์
คุยกันเรื่องสินค้าคุยกันเรื่องวันนี้เราจะต้องไปไหนไอ้เรื่องที่จะต้องมาทะเลาะกันเนี่ยเขาบอกเลยกลายเป็นไม่มีไปเลย
ไม่มีแน่นอนครับอาจารย์พอเราเจอมันเฮ้ยเป็นไงบ้างแก
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไอ้ยายที่ว่ามันจะไม่สมัครเรียบร้อยแล้ว
อ่าก็คุย
มันเกิดก็โอเคเลยนะครับ
<laughs> ครับครับแล้วเคล็ดลับในการทำงานมาสู่ความสำเร็จในวันนี้ฮะพี่มองว่าจากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้เป็น Paradise แล้วเนี่ยนะครับเคล็ดลับการทำงานของพี่ที่ใช้ปฏิบัติมาโดยตลอดคืออะไรฮะ
เคล็ดลับเนี่ยผมว่า มันอยู่ที่ ไม่สำคัญเท่ากับเราสม่ำเสมอในงานนั้นๆนะครับ
อืมก็ถือว่าเป็นความสม่ำเสมอ
ครับ
ครับ
เราทำสม่ำเสมอแล้วเราเข้าใจเนื้องานว่าเราทำแล้วเราได้อะไร
อืม
และถ้าเราไปทำเนี่ยมันจะเสียอะไรมันจะได้อะไรถ้าเราเข้าใจจุดนี้นะอาจารย์เคล็ดลับมันมีแค่นี้ครับ
ครับ ครับ
ขอให้เรามีความสม่ำเสมอในงานที่เราทำและอยากจะทำในงานนั้นผมว่าแค่นี้อาจารย์
อืม เหมือนมีใจรัก
ครับ
และทำไม่หยุด
ครับ
นะซึ่งมันไม่ได้เรื่องเหนื่อยไม่เหนื่อย
ครับ
มันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอ
ใช่ฮะอาจารย์ฮะ
เหมือนเรากินข้าวเนี่ย
ครับ
เราก็กินทุกวัน
ใช่ฮะอาจารย์
เราไม่เคยรู้สึกว่าเหนื่อย
เหนื่อยการกิน
กับการกินข้าว
ใช่ฮะอาจารย์
เราก็เหมือนกันนะแล้วถ้าเราทำงานเราก็ทำของเราไปทุกวัน
ครับ
เหมือนกินข้าวนั่นแหละ
ครับ
ฮะ
เพราะมองว่าถ้าเราไม่ทำกิฟฟารีนเราก็ต้องทำอย่างอื่นอยู่แล้วแต่ถ้าทำอย่างอื่นเนี่ยผมว่ามัน
ครับ
เหมือนกับมันเหนื่อยเปล่า
ครับ
เหมือนกับที่เคยมานะอาจารย์แต่พอมาทำกิฟฟารีนมันเหนื่อยมันไม่ใช่เหนื่อยแต่มันเป็นรายได้ที่ทำให้เรานี่หายเหนื่อยเลย
ครับ ครับครับ
นะครับ
จากจุดเริ่มต้นที่เราทำงานทั้งเป็นช่างสีนะแล้วก็เดินทางไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับ
ที่ต่างประเทศจนในที่สุดมาทำธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนลองมองงานที่เรากำลังทำในปัจจุบันนี้เป็นไงฮะมันสิ่งที่ได้รับทั้งรายได้ความมั่นคง มันรู้สึกถึงความสุขใจยังไงบ้าง
โอ้โหถ้าให้ผมย้อนไปนิดนึงนะอาจารย์ กิฟฟารีนเปิดตัวเมื่อ17 มีนาปี
ครับ
39ผมไปอิสราเอลปี 39นะอาจารย์
ครับ
ผมน่าจะเจอกิฟฟารีนตั้งแต่ปีนั้น
อืมฮะ
นะ
ถ้าเจอนี่ก็คง
เป็น diamond เลยครับ
เป็น diamond ไปแล้วครับ
ครับ มันมาเจอเอาปี 50 นะครับ
ครับครับ
พอปี 50 เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยผมบอกว่าถ้าจะพูดถึงรายได้ กับที่งานที่เคยทำมากับทำกิฟฟารีนตอนนี้ผมบอกไม่น่าเจอกิฟฟารีนช้า
ครับ
น่าจะเจอเร็วกว่านี้
ครับ
ร่างกายผมจะได้ไม่บอบช้ำจากการไปขายแรงอาจารย์
ครับแล้วสิ่งที่ได้รับจากกิฟฟารีนเริ่มทำตั้งแต่ปี 50 นะ
ครับ
มาวันนี้กิฟฟารีนได้ให้อะไรกับครอบครัวพี่ไปแล้วบ้างฮะ
โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ ผมบอกว่าถ้าจะ สุดยอดของชีวิตเนี่ยผมว่าอยู่ที่กิฟฟารีนแล้วล่ะนะครับผมเริ่มทำ6
ครับ
เดือนแรกติดที่4ของโกสตาร์นะครับในการแข่งขันไปเที่ยวสิงคโปร์
อืม ครับ
นะครับพอมาอีก6 เดือนแล้วเราก็ได้ไปเที่ยว จีนฮ่องกง
ครับ
นะครับ แล้วมาแข่งแฟนตาติกอีกนะครับก็ไปเที่ยวสิงคโปร์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เกาหลีนะครับ
ครับ
แล้วก็รางวัล 60,000 เนี่ย มีนาเนี่ยเป็นรอบที่5แล้วอาจารย์
อืมครับ
แล้วก็วันที่29 มีนา
ครับ
ก็ไปเที่ยวออสเตรีย
ครับ
3 ประเทศยุโรปนะครับ
ครับ ครับ
เกิดมาไม่นึกว่าจะได้เห็นยุโรปนะอาจารย์
ครับ
พอมาอยู่กับกิฟฟารีนได้เห็นยุโรป
ครับ
สุดยอดมากอาจารย์มันสุดยอดมัน
อืม
ผมบอกว่า ตอนนี้ตอนวันที่29จะไปกับลูกสาว
ครับ
เอาลูกสาวไปเที่ยว
ครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นรางวัลชีวิต
ครับ
นะทั้งรายได้ทั้งคุณภาพชีวิตแล้วก็ประสบการณ์การไปต่างประเทศที่ผ่านมากับกิฟฟารีนนี่ไปเที่ยวไปกินไม่ได้ไปทำงาน
ครับ
<laughs> ที่ผ่านมามีแต่ไปต่างประเทศนี่คือไปทำงานอย่าง
เอาเงินตัวเองจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน
เอาเงินตัวเองจ่าย
ไปทำงานแล้วเอาเงินกลับ
ไปทำงานเอาเงินครับ
แต่มาอยู่กับกิฟฟารีน
ครับ
จ่ายแค่160นะอาจารย์ตอนที่ผมสมัครนะครับ
ครับ
โอ้ยไปเที่ยวเนี่ยมันคุ้มสุดคุ้มเลยอาจารย์
ครับ
คุณหมอเลยก็ท่านใจดีมากเลยนะครับ
ครับ
เวลากินไปเห็นแล้วมันไม่เหมือนกับเศรษฐีทั่วไป
ครับ
เขานั่งกินกับเรานี่ทำให้เราโอ้
ครับ
เราคุณหมอทำได้ยังไง นะ
<laughs> ครับ
มันสุดยอดมากอาจารย์
ครับนั่นก็คือสิ่งที่เรามองเห็นเขาเรียกว่าเป็นรางวัลชีวิตอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับเราเคยถามตัวเองไหมครับว่าทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตและก็ในการทำงานแรงบันดาลใจสำคัญสำหรับเราแรงบันดาลใจของพี่คืออะไรครับ
แรงบันดาลใจผมเนี่ยมีมาตลอดคือเป็นต้นทุนก็คือความไม่มีคือความจนอาจารย์
ครับ
ผมว่าทำยังไงเนี่ยไอ้ความจนเนี่ย มันจะหลุดพ้นจากสักที
อืม
ถ้าไม่มีความจนเนี่ย นะครับผมคงไม่อยู่จุดนี้นะอาจารย์
ครับ
ผมว่าไอ้ตัวความจนของผมเนี่ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนให้ผมสู้
ครับ
ทุกอย่างที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ทำให้ผมประสบผลสำเร็จเนี่ยเพราะว่าผมเกิดมาจนหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจารย์ผมเลยยึดตรงนี้ว่าต้องมีให้ได้ต้องดีให้ได้ต้องสบายให้ได้ต้องมีอนาคตให้ได้
ครับครับ
มันเลยอยู่จุดนี้ได้ผมเลยคิดว่า แรงบันดาลใจตรงนี้นะครับผมเลยยึดเอาว่าเราไม่มีนี่แหละ
ครับ
จะทำให้เรามีและทำยังไง
ครับ เราก็เลยถือว่าเราต้องวิ่งหนีความไม่มี
ครับ
นะเมื่อไหร่ที่ก็ตามแต่ที่เรามองว่าเราไม่อยากมีชีวิตแบบไหนเราก็ต้องพยายามวิ่งหนี
ครับ
ชีวิตแบบนั้นแต่เราก็ต้องมีตัวช่วย
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้เรามองว่ากิฟฟารีนนี่แหละคือตัวช่วยของเรา
โอ้ สุดยอดเลยอาจารย์
ครับและทีมงานล่ะฮะทีมงานที่เราไปแนะนำที่เราไปชวนเขาบอกว่าธุรกิจนี้เนี่ยเราสำเร็จคนเดียวเนี่ยไม่ได้หรอกเราคงไม่มีวันนี้แน่แต่มันคงต้องประกอบไปด้วยทีมงาน
โอ้แน่นอนเรื่องนี้แน่นอนครับอาจารย์เพราะว่าเดิมทีก็ผมกับคุณมณีเนี่ยไม่เก่งอยู่แล้วนะครับ
ที่ประสบความสำเร็จ ครับ ครับ
พูดกับคนก็ไม่เป็นนะฮะแต่ผมมีลูกทีมตัวนี้มีแต่คนเก่งๆ work นะอาจารย์
ครับ
ปรับพาก็ไปแล้วเดือนนี้ก็จะเป็นพาราไดอีกสายอีกคนหนึ่งนะฮะ
ครับ มันคงหมายถึงเราก็ต้องดูแลเขาดีด้วยอะสิเขาถึงเก่งแล้วก็สำเร็จแบบนี้
ครับ 3 วันเราจะเจอกันอาจารย์
ครับ
แล้วเรามาคุยเรื่องงานกันนะ
ครับ
ที่เก่งทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องยกให้กับทีมระบบของคุณพี่ ชนะพลชูถนอมนะฮะเพราะเราจะมาเรียนกันที่นั่น
ครับ เราพูดไม่ได้เราพาคนไปเรียนพูดไม่ได้พาคนไปเรียนเอาวิธีนี้แล้วเราก็ไปเรียนกับเขาด้วย
ครับ ครับ ผมใช้วิธีนี้อาจารย์ฮะใช่ฮะ
ครับ
คือทุก2 เดือน1 ครั้งเราจะพาคนเข้าไปเรียนธุรกิจ
ครับ ครับ
นะครับเรียนวิธีการทำงานนะครับก็พาเขาเข้ามานะสุดท้ายพวกเขาไปก็จำเอาข้อมูลนั้นออกทำกันเอง
ครับ ครับ
แล้วเราก็ meeting กัน
ครับ ทีมงานก็เลยเติบโตกันตามไปด้วยเป้าหมายที่วางไว้ในอนาคตกับกิฟฟารีนวางแผนอะไรไว้ฮะ
ตอนนี้ ที่วางแผนเอาไว้นะอาจารย์ก็อยากมีบ้านหลังใหม่
อ่า
นะครับอยากมีรายได้ที่บอกถ้าอายุประมาณสักถ้าอยู่ไปได้นะอาจารย์สัก70 ถึง 80เนี่ยอยากจะมีรายได้สักเดือนละล้านเหมือนเขามี
ครับ อืม
นะครับ
อาจจะได้มาก่อนหน้านั้นก็ได้นะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
<laughs> ครับครับครับฮะเราก็วางแผนว่าอยากจะมีรายได้
ครับ
นะกับธุรกิจนี้ถึงเดือนละ1
ครับ
ล้านบาท
ครับ
นะเดือนละหลักล้านเลยทีเดียวนะนั่นคือเป้าหมาย
ครับ ครับ
ที่วางไว้กับ Giffarine นะครับมาถึงวันนี้แล้วเราคิดว่าเรามีกำลังใจจากผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราใช่ไหมอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เรามีวันนี้ฮะ
ครับ ถ้าขอบคุณตอนนี้ผมอยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
คุณพ่อเที่ยงคุณแม่ชาลีพานโนนะฮะและคุณพ่อกีคุณแม่ศรีผมนอกนะฮะ
ครับ ครับ
ที่ท่านสอนว่า ทำอะไรให้ตั้งใจทำ ในสิ่งที่ตนเองรักนะครับ
ครับ
แล้ว สิ่งที่ขยันหมั่นเพียรใช้ อิทธิบาทสี่
ครับ
ที่คุณพ่อเคยบอกไว้นะอาจารย์
อะไรบ้างฮะอิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่ก็จะมีวิริยะอุตสาหะพวกเหล่านี้นะฮะ
อ่าครับ
ให้เราอดทน
ครับ
ขยันหมั่นเพียรนะครับแล้วก็เป็นคนกระตือรือร้น
ครับ
ในอยู่ที่สิ่งที่ตัวเองทำความสำเร็จเนี่ยคงอยู่ไม่ไกล
ครับ
ผมก็ยึดหลักของที่คุณพ่อสอนเอาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ อยากจะขอบคุณอีกเนี่ยคือผู้บริหาร นะครับคณะผู้บริหารของบริษัทกิฟฟารีนโดยเฉพาะแพทย์หญิงเนนีไพบูลย์นะครับ
ครับ
ผมว่าถ้าอยากจะเอ่ยคำว่าขอบคุณคงน้อยถ้าท่านอยู่ตรงนี้ผมอยากจะก้มลงกราบท่านนะ
ครับ
ว่าท่านคิดได้ยังไงชวนคนมาเป็นเจ้าของสินค้าอาจารย์
ครับ
นะครับแล้วสินค้าที่เราต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านว่าท่านเป็นผู้หญิงที่ประเสริฐมากนะครับและสุดยอดจริงๆนะฮะแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ ทีมงานทั้งหมดที่ช่วยให้ผมได้มีวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าบุคคลเหล่านั้นไม่มีความเก่ง และไม่มีความพร้อมเนี่ยผมคงไม่มีวันนี้อาจารย์
ครับ
นะฮะแล้วก็ ทีมระบบอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นจ่าสิบเอกชนะพลชูถนอมนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สตาฟทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณนวพรแค้วภัยคุณอรุโนไทยสุขหลายนะครับพี่ศักดาโพพยัคฆ์คุณบุญสืบแตงประดิษฐ์นะครับคือบุคคลเหล่านี้คอยชี้แนะแนวทางวิธีการทำงานและอยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทั้ง sideline และผู้จัดการศูนย์ทั่วๆไปที่ คอยดูแลให้
ครับ
ความสะดวกในการเข้าไปใช้บริการนะครับและหลายศูนย์
ครับ ครับ ครับ
ทั่วภาคอีสานนะอาจารย์
ครับนั่นก็ถือว่าเรามองเห็นแล้วนะครับว่าความสำเร็จของคนหนึ่งคนคงประกอบไปด้วยความอบอุ่นของทีมงานประกอบไปด้วยผู้ชี้แนะชี้นำแนวทางที่ดีด้วยซึ่งธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเป็นธุรกิจที่เรามีแต่พี่มีแต่น้องจริงๆนะฮะถ้าขอเพียงคุณมีความต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จที่นี่มีคนดูแลครบทุกอย่างเลยทีเดียวชนิดที่เรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
ปลอดภัยไร้กังวลไม่มีความเสี่ยงแล้วก็มีแต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ
นะครับวันนี้เรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับแขกรับเชิญของเราคงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่พิสูจน์ให้เห็นถึงการตัดสินใจพาตัวเองก้าวเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนทางธุรกิจกับกิฟฟารีนนะครับยังไงต้องขอบคุณประสบการณ์ดีๆจากคุณสมดีด้วยนะครับที่มาแบ่งปันให้เราในวันนี้ครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับและผมก็เชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราคงจะได้เห็นตัวอย่างของความรักในครอบครัวที่จะเกิดว่าเราได้มีโอกาสพูดจาภาษาเดียวกันทำธุรกิจเดียวกันความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับครั้งต่อไปแรงบันดาลใจดีๆจากรายการของเราจะเป็นอะไรจากแขกรับเชิญท่านไหนต้องคอยติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณสมดีต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ